สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับซึ่งเป็นทีเด็ดเต็มตีนนี่แหละครับ ก็วันนี้นะครับวันอังคารนะครับเป็นมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับก็จัดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับซึ่งนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูกันว่าผมเนี่ยให้ทีเด็ดเต็มตีนใครบ้างซึ่งคัดมาแล้ว3รายเรียบร้อยเนี่ยนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับขอบคุณทาง @muay22 ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมาลุยกันครับวันนี้ครับทีเด็ดที่จะให้กันนะครับก็มีทั้งช่วงแรกและก็ช่วง2นะครับช่วงแรกนะครับมี2คู่ด้วยกันนะครับข้ามไปคู่รองของรายการเลยนะครับรายแรกที่จะให้กันนั่นก็คือคู่ของทางด้านชัดชัยดับรันสารคามนะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่นี้พิกัดชก126ปอนด์เท่ากันนะครับชัดชัยเนี่ยมา 126.6 ส่วนทางด้านเพชรโทนะครับมา 126.5 นะครับโดยที่เลทเปิดเนี่ยอยู่ที่เพชรโทนะครับเพชรโทเป็นต่อ19นะครับรูปร่างเนื้อตัวคู่นี้ปาดหัวตัวเท่านะครับรูปร่างปาดหัวตัวเท่าพื้นเพฟอร์มหลังเป็นอย่างไรนะครับทางด้านชัดชัยดับรันสารคามหรือว่าเจ้าฟ้าประธานเดิมนั่นแหละนะครับก็มวยจากขอนแก่นซ้อมอยู่ที่ค่ายดับรันสารคามนะครับประเภทมวยซ้ายนะครับสูงยาวค้ำขวางหน้าดันแทงดีนะครับมีลูกเสียบเข่ายัดไส้บูดุดันเคยชนะมาแล้วนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรโทนะครับเมื่อ14 เมษายนนะครับก็ปีที่แล้วเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีชนะคะแนนชลวันชนะคะแนนเข็มเพชรและก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมาสะดุดแพ้นะครับแพ้เพชรสีทองแพ้น็อกเพชรสีทองส่วนทางนั้นไอ้เจ้าเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือว่ามาวิน มาลุยสิงห์มณีนะครับสิงห์มาวินตัวเดียวกันนี่แหละนะครับมวยจากจังหวัดนครศรีนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับอายุ18เองนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย63นะครับสูง171ก็สูงปาดหัวตัวเท่าแหละคู่นี้นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมขวางหน้าดันแทงปั้มรัดฟัดตีดีเคยแพ้มาก็จริงแต่ช่วงหลังเนี่ยก็มีชนะคะแนนสถานฟ้านะครับเสมอไคโตะนะครับแก้มือไคโตะแพ้น็อกนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนด้านศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์มาก็ถือว่ากลับมาแล้วนะครับในรายของด้านเพชรโทคนหนึ่งสดๆแล้วก็มาสะดุดคนหนึ่งก็สะดุดมาแล้วก็กลับมาแจ้งเกิดได้นะครับส่วนตัวผมมองไปที่เพชรโทนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นมวยของทีมงานคนจัดนะครับแม้ว่าฝั่งของ ชัดชัยดับรันสารคามจะมีพวกพี่หนุ่มบางกันดีพี่หนุ่มเดินสายอะไรพวกนี้นะครับช่วยดันราคาสู้นะครับแต่ผมก็มองว่าถ้าเบียดสูสีเพชรโทน่าจะแก้มือได้ชอบไปที่เพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับข้ามมาถึงคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้าฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทย 123.5 นะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับไอ้เจ้าฉลามดำเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดส่วนหน้าเจ้าเพชรชลธารเนี่ยมา 126.8 ลด 3.3 ลดเยอะมากนะครับแล้วก็น่าจะลดลงแค่นั้นด้วยนะครับโดยที่เรทเปิดอยู่ที่ฉลามดำนะครับไป 11.8 แล้วตอนนี้นะครับไป 11.8 แน่นอนนะครับก็ลดเยอะแหละนะครับแล้วก็รูปร่างเนื้อตัวก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับแต่ โอ้ต้องบอกว่าลดเยอะมากๆอ่ะ 3.3 นี่เยอะมากนะครับโดยที่ คู่นี้พื้นเพฟอร์มหลังนะครับ ฉลามดำนะครับสบุญมีฤทธิ์หรือว่าศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับตัวเดียวกันนี่แหละนะครับก็ประเภทมวยเข่าอาชีพนะครับเหนียวแข็งแรงนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้สู้ศึกชนะชาญฤทธิ์ชนะชลวันแพ้คะแนนเพชรเมืองสวงมาส่วนนั่นเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยครับกออดิศักดิ์หรือว่าออุดรบอยสงขลาตัวเดียวกันนะครับก็ยังอายุ18เองนะครับน้ำหนักไปปลอ63นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมทะเลาะปั้มรัดฟัดตีดีฟอร์มสดมากๆเลยนะครับชนะไอ้เจ้าภูทอกนะครับชนะนอกภูทอกชนะปืนใหญ่ชนะประตักดิน2ไฟนะครับชนะนอกฟ้าสยามและก็ชนะคะแนนเมืองลาวมานะครับแต่การลดเยอะผมมองว่ามีปัญหาวันนี้โดนแล้วอาจจะยุบอาจจะย่นได้นะครับจัดไปที่ฉลามดำเพราะว่าฉลามดำแข็งแรงด้วยนะครับและก็ข้ามไปคู่เอกช่วงหลังเลยนะครับทางด้านไอ้เจ้า <coughs> เพชรเก่งนะครับเพชรแสนเก่งบอยสงขลาเจอกับทางด้านเผด็จศึกมวยไทยออโต้อาวันต่างศึกต่างสายนะครับ123ปอนด์เท่ากันเพชรแสนเก่งมา 124.2 ลด 1.2 ส่วนเผด็จศึกเนี่ยนะครับมา 122.9 ขาดจุด1นะครับช่วงหนึ่งเผด็จศึกโคตรสดโคตรแรงเลยนะครับฟอร์มดีมากนะครับเลทก็ยังให้เผด็จศึกเป็นต่อ 11-8 นะครับโดยที่ฟอร์มหลังคู่นี้เลยนะครับทางด้านไอ้เจ้าเพชรแสนเก่งเนี่ยมีแพ้น็อกพลังเพชรพลังหนุ่มนะครับชนะคะแนนเพชรลือชัยแพ้คะแนนสายเลือดชนะคะแนนชายโทนแพ้น็อกไอ้เจ้าชายโทนส่วนเผด็จศึกเนี่ยการผ่านมวยดีกว่านะครับชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์ชนะคะแนนเพชรสุพรรณชนะคะแนนยอดมงคลชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์แพ้น็อกยางดำแล้วก็แพ้น็อกยอดมงคลช่วงหลังก็มาแพ้แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าคือกระดูกการผ่านคือเจอเบอร์ใหญ่มากกว่านะครับแต่ก็ มวยเนี่ยต่อยไม่นานนะครับแต่เจอเบอร์ใหญ่มากกว่านะครับส่วนตัวผมยังชอบไปที่เผด็จศึกนะครับน่าจะผ่านได้เดี๋ยวผมสรุปให้หน่อยนะครับ3รายที่จะให้กันไปเนี่ยนะครับมีทั้งด้านไอ้เจ้า เพชรโทตัวหนึ่งแหละนะครับรายที่2ไปที่ฉลามดำและก็รายที่3ไปที่ทางด้านเจ้าเผด็จศึกนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยนะครับก็ถ้าชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ